ปิ๊ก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 นี่ทำอย่างนี้ไปด้วยเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยมันจะทำให้อาหารอร่อยเนี่ยความเหนียวมันก็จะเกาะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันช่วยกันเหนียว
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกอยู่นี่ที่แคว เสียงเด็กอยากเป็นเจ้า
โอ้โอ้โอ้
ถ้าได้มาเลี้ยงต้องชอบ
โอ๊ยแม่ไม่เอาแล้วแต่ป่านนี้แล้วไม่ลิกไม่เลิกกับใครแล้วหัวเข่าแม่แย่หมดแล้วทำอาหารนะไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ลิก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 ของแม่เนี่ยเมนูของแม่วันนี้ง่ายฝัดที่แม่เต้นเมื่อกี้เยอะแยะเลยนะเพียงแค่หนูมีนี่ หมันสามชู หมูสามชั้นไปตลาดให้เขาสไลด์ชิ้นประมาณเท่านี้นะ สไลด์มาพร้อมหนังก็ได้ลูกหมูสามชั้นวัตถุดิบจากนั้นน้ำมันพืชน้ำปลาเกลือน้ำตาล2ชนิดแค่นี้ได้แล้วหมูน้ำปลาหวานของแม่เดี๋ยวมาดูซิว่าไอ้หมูน้ำปลาหวานเนี่ยมันต้องมีเทคนิคเทคนิคมันคืออะไรนี่นะแค่นี้เองนะแต่เทคนิคมันมีเยอะมีถึง3อย่างพอจะได้หมูน้ำปลาหวานที่น่ากินแล้วก็ลงตัวเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าอันดับแรกอันดับที่1เลยนะการที่เราจะซื้อหมูสามชั้นให้มันได้ดั่งใจเราให้มันเป็นหมูสามชั้นจริงๆบางคนไม่รู้จักคำว่าหมูสามชั้นกับหมูสองชั้นบางอันเราไปที่ตลาดสังเกตไหมตรงหมูสามชั้นเขาใช้ตรงท้องใช่ไหมมันจะมีนมอะจุกนมถ้าเป็นหมูแก่เนี่ยตรงนี้มันจะเหนียวระหว่างชั้นนะมันจะเหนียวหนูเลือกที่แบบว่าเป็นหมูที่ไม่แก่มากอะ <laughs> ถ้าแก่เหมือนแม่ก็จะเหนียวประมาณ 70-80 แต่ถ้าแก่มากกว่านี้ก็100อะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่อย่างนี้เห็นไหมหนูดูชั้นเนี่ยอันนี้3ชั้นที่สมบูรณ์เห็นไหมอันนี้หมู3ชั้นก็คือชั้น1มันจะเป็นชั้นนี้ แล้วก็มาชั้น2ส่วนชั้น3มันจะห้อยๆลงมาหน่อยบางทีเราไปซื้อเนี่ยเราจะได้แค่2ชั้นถ้าเป็นโอ้แม่ลืมเอาหมู2ชั้นมาให้ดูแต่หนูไปตลาดหนูถามเขาเลยหมู2ชั้นเนี่ยมันมีชั้นนี้นะแล้วก็มีชั้นเนื้อแดงนะเยอะๆแข็งๆเลยแต่ถ้าหมู3ชั้นมันจะมีมันหมูรองรับตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง มันมีอีกชั้นหนึ่งก็ถึงหมู3ชั้นการที่เราจะเลือกดูว่าอันไหนมันสมบูรณ์แบบไหมหรืออะไรเนี่ยอันนี้ก็สมบูรณ์ดูตรงนี้มัน จะต้องมีร่องมันตรงนี้ซึ่งไม่แข็ง
Okay.
ตรงเนี้ย แล้วเนื้อมันจะสีชมพูสีชมพูแทรกมันนิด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 นึงอ่ะหนูไปยืนดูเลยก่อนจะซื้อน่ะหนูดูก่อนเลยเนี่ยมันจะแทรกมันอย่างเงี้ยลูก เห็นไหม แต่ถ้าเป็นหมูสองชั้นนะตรงนี้มันจะแดงเป็นเนื้อเดียวกันออกลักษณะแข็งๆหน่อยอันนั้นเขาเรียกหมูสองชั้นจากนั้นเราได้หมูสามชั้นที่ดีแล้วเราจับมาแล่เอาหนังออกวิธีแล่หนังออกหนูผ่าตรงนี้
Okay.
ตัดตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ส่วนตรงนี้เอาไว้จับ นี้นะแล้วหนูก็เลาะมันอย่างนี้เนี่ย เลาะมันอย่างนี้เห็นไหม เลาะมันไปอย่างง่ายนิดเดียว แล้วก็อีกข้างหนึ่งที่มันเหลือให้เราจับตรงนี้ใช่ไหม หนูก็อันนี้ เนี่ยได้อย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง นี่นะถ้าตรงไหนที่เนี่ยมันมีนมตรงนี้นมอยู่ตรงหนังเนี่ยนะตรงนี้มันจะเหนียว เนี่ยตรงนี้มันจะเหนียว หนังแรกมันจะเหนียวมันจะมีพังผืดเยอะว่างั้นเถอะพังผืดกับมันไม่เหมือนกันนะลูกถ้าเราต้องการให้มันนุ่มชั้นมันมันจะเยอะถ้าหนูชอบอย่างนั้นหนูก็ซื้ออย่างนั้นเลยแต่เมนูนี้ไม่จำเป็นต้องมันเยอะถ้ามันเยอะปุ๊บเนี่ยมันกรอบไม่เสมอกันแต่ถ้าหนูไปตุ๋นเอาไปต้มหรือเอาไปทำอะไรที่เกี่ยวกับไม่ใช่ทอดน่ะหนูเอาอย่างนั้นได้ไม่จำเป็นต้องให้มันเสมอกันแต่อันเนี้ยที่แม่ต้องเลือกให้ความแดงความขาวอะไรอย่างเงี้ยเนื้อหมูเนื้อแดงนะคะให้มันเสมอกันเพราะว่าเดี๋ยวเราเวลาเราเอาไปทอดเนี่ยมันจะได้เสมอกันลูก
Okay.
หนูแบนเนี่ย45 องศา เอาชิ้นพอดีคำเพราะเมนูนี้เป็นเมนูกินง่ายๆสบายๆทำง่ายๆเล็กเกินไปก็ไม่ดีนะถ้าเล็กเกินไปเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไป ผัดกึ่งทอดเพื่อไล่น้ำมันมันเดี๋ยวมันจะเล็กเกินไป หั่นเรียบร้อยแล้วนะลูกหั่นตรงนี้เรียบร้อยแล้วเทคนิคที่2เกลือหนูจกลงไปอย่างนี้เลยนะไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวไปถึงนู่นเค็มหนูไล่มันนี่ไล่แล้วขยำอันนี้คือการไล่มันมันลูกไล่มันมันแล้วก็เวลาทอดนะมันจะไม่ติดกระทะมันจะเดี๋ยวมันก็จะสวยงามอ่ะ เนี่ยขยำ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  เขาเรียกว่าเกลือจิ้มเกลือลูกหมูสามชั้นมันก็มันอยู่แล้วแม่จะไปใส่ทำไมเดี๋ยวคอยดูนะหนูทำแบบเนี้ยเดี๋ยวเวลาลงที่เราจะลงกระทะอ่ะอันเนี้ยมันจะทำให้หนึ่งไม่ติดกระทะสองมันจะไปช่วยหล่อน้ำมันอันเดิมอ่ะโอ้เรียกไม่ถูกว่ะไปดูเองก็แล้วกันภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงไปอยู่อังกฤษมานานลูกต้องกลับมานะเนี่ยบินกลับมาเมื่อวานเนี้ยแล้วคลิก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 เมื่อกี้นี่แหละแม่บินกลับมาลูก
เป็นสีเหลือง
พระ โอ้ย เอ้า ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีความเงาความวาวสีหมูจะเปลี่ยนไปหนูสังเกตดูนี่เมื่อกี้เป็นสีชมพูอ่อนๆใช่ไหมพอโดนความเค็มโดนเกลือเข้าไปโดนน้ำมันเข้าไปสีเปลี่ยนเลยจ้าเวลาหนูทำขายหรือหนูทำอะไรที่มันต้องการความสวยงามหนูทำเหมือนแม่อย่างนี้นะรับรองสวยเหมือนแม่จ้ะทุกวันนี้ที่แม่ผิวสวยเนี่ยเกลือกับน้ำมันนะช่วยกัน <laughs> เชื่อไหมล่ะไปนู่นเถอะอย่าเยอะเรื่องเลยไปอันนี้เราเริ่มกันเลยนะเมนูนี้ง่ายมากใช้เวลาไม่เยอะ ใส่แค่นี้พอน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาออกเอาเข้าอะไรก็ว่ากันไปเพราะเดี๋ยวน้ำมันหมูออกอีก ตอนนี้เราจะเป็นผัดกึ่งทอดก่อนนะเพื่อจะไล่น้ำมันให้มันออกไปจากไอ้นี่บ้างไม่งั้นอ่ะ มันจะเยอะไปเดี๋ยวมันจะมันเดี๋ยวมันจะติดมันลูก
Okay.
ใช้ไฟกลางนะลูกนี่หนูดูใช้ไฟกลางแบบนี้ ผัดไปเรื่อยๆผัดไล่น้ำมันไปประมาณ10 นาที สังเกตไหมไม่ติดกระทะเลยไม่ติดกระทะเลยมันเป็นเทคนิคที่แม่บอกหนูเมื่อกี้นี้หนูลองดูสิถ้าหนูไม่ทำเหมือนแม่มันจะติดกระทะ เนี่ยผัดแล้วลื่นสบายมากเลย นี่คือเคล็ดลับ หนูทำท่านี้ไปช่วงที่รอนะนี่ปิ๊ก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 นี่ทำอย่างนี้ไปด้วยเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยมันจะทำให้อาหารอร่อยพอทำเสร็จเวลาไปหนูจะเดินท่านี้ เสร็จเมนูนี้หนูเดินท่านี้ เพราะว่าทำท่าเมื่อกี้นี้โอ้ยเริ่มหอมแล้วอารมณ์คล้ายๆเจียวอ่ะลูกน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหมนี่น้ำมันเยอะแล้ว นี่ น้ำมันเยอะแล้วได้ประมาณนี้หนูใส่น้ำปลาลงไปสุกประมาณ 60% จำไว้นะ สุกประมาณ 60% หนูโรยน้ำปลาลงไปลูก โอ้โห หอมไปเลย ความเค็มอ่ะมันจะเข้าไปในเนื้อหมูแล้วมันจะเกาะ ขอบข้างๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้สวยแล้วก็น่ากินแล้วก็อร่อยด้วยอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะถ้าใส่น้ำตาลปุ๊บมันจะรับมันจะรัดและทำให้ไหม้ลูก
Okay.
จากเมื่อกี้ 60% หนูผัดให้ได้สีนี้นะเพิ่มไปอีก 20% อ่ะนี่นะสังเกตน้ำมันไหมน้ำมันท่วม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  จากนั้นหนูเทน้ำมันออก ให้มันคอไว้นิดนึง เอาชิ้นเล็กๆนะลูกเดี๋ยวลิ้นพอ อันนี้มันเคลือบเค็มอย่างเดียวเพราะเราใส่ทั้งเกลือทั้งเนี่ยเสร็จแล้วมันเคลือบเค็มแต่อย่างนี้ก็อร่อยนะเป็นหมูเค็มอร่อยเลยหนูใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อน1ส่วนอันนี้มันจะทำช่วยให้เหนียว เคลือบอย่างนี้ไม่ต้องออกจากเตาหน่อยนะเพราะว่าหมูมันร้อนอยู่แล้วกระทะมันร้อนอยู่แล้ว จากนั้นหนูใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก แค่นี้ได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาถาดมาดื่ม เนี่ยความเหนียวมันก็จะเกาะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันช่วยกันเหนียว เรียบร้อยแล้วจ้าหน้าตาน่ากินน่ากินเงาวาววับน้ำตาลมะพร้าวเคลือบเงาให้สวยแล้วก็เหนียวส่วนน้ำตาลทรายให้ความหวาน ที่มันแบบว่าพอมารวมกันแล้วมันจะกลมกล่อม หวานใสๆดูน่ากินน่ากินเนาะนี่นะ เสียงมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเห็นไหมมันไม่ได้กรอบจนแข็งนะลูกนี่มันกรอบนอกนุ่มในจากนั้นนี่แม่จะตัก นี่ จากนั้นกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ กินอะไรก็อร่อยหมด รสบอกได้คำเดียวว่าเลิศ โอ้โหมันสุดยอดมากเลยอ่ะอยากทำขายขึ้นมาอีกแล้วอีกหนึ่งเมนูแล้วอันนี้นะแม่จะบอกรสชาติให้หนูนะสัมผัสแรกที่เวลาเข้าปากปุ๊บมันโดนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเปรี้ยวเผ็ดมาไปแตะความหวานที่มันเคลือบอยู่กับตรงหมูอ่ะหวานแล้วมันก็กรอบลงไปกินกินไปความเค็มที่เรามันอยู่ในเนื้อหมูตอนแรกที่เราหมักกับใส่น้ำปลาลงไปที่มันกล่อมเข้าไปมันได้รสชาติมันมาครบรสจริงๆเลยแล้วกรอบเนี่ยพอดีกันเลยอ่ะพอดีเลยอ่ะหนูลองไปทำดูโอ้โหกินแล้วก็อยากกินต่อได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้เทคนิคดีๆไปแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งโอ้ยแม่อยากกินต่อไม่รอแล้วนะไปแล้วนะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่ด้วยนี่นะควิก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 แม่ไปแล้วนะ ควิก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 ไปแล้วค่ะ